คุณภาพของข้อมูล สู่คุณภาพชีวิตที่ดีของคนเชียงราย หัวใจของข้อมูล คือการทำให้ประชาชนที่ตอบแบบสอบถาม รู้ได้ในทันทีว่า ตนเองตกเกณฑ์คุณภาพชีวิตในด้านใด ทั้งนี้ตนเองยังหมายถึง หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัดที่จะสามารถใช้ประโยชน์จากสรุปผลข้อมูลในภาพรวมได้ ด้วยกระบวนการบริหารการจัดเก็บข้อมูลที่ชัดเจน เป็นระบบ เริ่มตั้งแต่จังหวัดจัดการประชุม ชี้แจง เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการบริหารจัดการข้อมูลแก่ผู้รับผิดชอบระดับปฏิบัติ ระดับอำเภอ จัดประชุมคณะทำงาน บริหารการจัดเก็บข้อมูลระดับอำเภอ ตำบล ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ ในรายละเอียดของแบบสอบถาม แก่ผู้จัดเก็บข้อมูล และทำความเข้าใจ ด้านการใช้งานโปรแกรม แก่ผู้บันทึกข้อมูล ด้วยการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ในระดับหมู่บ้าน มีการจัดประชุมประชาคม ตรวจสอบรับรองข้อมูล ในระดับตำบล มีการนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในระดับตำบล ทุกตำบล ในระดับอำเภอ มีการนำเสนอข้อมูลให้แก่คณะทำงาน ระดับอำเภอทราบ และรับรองทุกอำเภอ จนกระทั่งจังหวัดสามารถรวบรวมข้อมูลจากทุกอำเภอ แล้วนำมาประมวลผลเป็นภาพรวมของจังหวัด
ต่อคนต่อปี
นำเข้าที่ประชุมคณะทำงานระดับจังหวัด
นะครับ
เพื่อรับรองความถูกต้องของข้อมูลในภาพรวมของจังหวัด
ในปี 2556 นี้จังหวัดเชียงรายนะครับดำเนินการจัดเก็บ
เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2556 ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทั้งสิ้น 18 อำเภอ 116
ด้วยกระบวนการบริหารการจัดเก็บที่กล่าวมา จังหวัดเชียงรายจึงมีการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.เฉพาะในเขตชนบท โดยจัดเก็บครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง ในพื้นที่ 18 อำเภอ 124 ตำบล 1,591 หมู่บ้าน 192,778 ครัวเรือน จากข้อมูลจปฐ.จำนวน 5 หมวด 30 ตัวชี้วัด ที่ใช้ในการจัดเก็บสำหรับช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 11 พบว่าในปี 2556 จังหวัดเชียงราย มีตัวชี้วัดที่มีครัวเรือนตกเกณฑ์มากที่สุด 5 ลำดับแรกคือ ลำดับที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 19 เด็กจบการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี ที่ไม่ได้เรียนต่อ และยังไม่มีงานทำ ได้รับการฝึกอบรมอาชีพ มีจำนวนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 137 คน คิดเป็นร้อยละ 6.45 ลำดับที่ 2 ตัวชี้วัดที่ 22 คนอายุมากกว่า 60 ปีเต็มขึ้นไป มีอาชีพและมีรายได้ มีจำนวนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 8,174 คน คิดเป็นร้อยละ 10.11 ลำดับที่ 3 ตัวชี้วัดที่ 25 คนในครัวเรือนไม่ดื่มสุรา มีจำนวนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 48,254 คน คิดเป็นร้อยละ 7.57 ลำดับที่ 4 ตัวชี้วัดที่ 26 คนในครัวเรือนไม่สูบบุหรี่ มีจำนวนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 41,359 คน คิดเป็นร้อยละ 6.49 และลำดับที่ 5 ตัวชี้วัดที่ 24 ครัวเรือนมีการเก็บออมเงิน มีจำนวนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 10,796 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 5.60 ในปี 2556 มีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์รายได้ ซึ่งมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 ต่อคนต่อปี มีจำนวน 673 ครัวเรือน และประชาชนในเขตชนบทของจังหวัดเชียงราย มีรายได้เฉลี่ย 60,491 บาทต่อคนต่อปี สำหรับผลการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน หรือเรียกโดยย่อว่ากชช2ค ปรากฏว่า จังหวัดเชียงราย มีหมู่บ้านเร่งรัดอันดับ 3 หรือหมู่บ้านก้าวหน้าจำนวน 1,288 หมู่บ้าน มีหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ 2 หรือหมู่บ้านปานกลางจำนวน 303 หมู่บ้าน และไม่มีหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ 1 หรือหมู่บ้านล้าหลังเลย จากข้อมูลที่มีคุณภาพมาสู่การส่งเสริมการใช้ประโยชน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และที่สำคัญคือ เพื่อสนองตอบต่ออุดมการณ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทย จึงได้กำหนดนโยบายสำคัญในการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ การลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ด้วยการขจัดความยากจนในชนบทขึ้น ภายใต้การดำเนินงาน โครงการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ชี้เป้าชีวิต จัดทำเข็มทิศชีวิต บริหารจัดการชีวิต และดูแลชีวิต เป็นโครงการที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความยากจนในครัวเรือน ที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท. 30,000 บาท ต่อคนต่อปี โดยในปี 2556 มีครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ในการยกระดับรายได้ของครัวเรือนให้ผ่านเกณฑ์จำนวน 1,036 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 50 ของจำนวนครัวเรือนยากจนทั้งหมด 2,063 ครัวเรือน ตามข้อมูลจปท.ปี 2555 จากการขับเคลื่อนโดยใช้กลไกศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดเชียงราย สจพจ.ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน และพัฒนาการจังหวัดเชียงรายเป็นกรรมการและเลขานุการ ภายใต้กระบวนการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการตาม 4 กระบวนงานคือ กระบวนงานที่ 1 การชี้เป้าชีวิต มีการประชุมสจพจ.เชียงราย โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานการประชุม การสร้างชุดปฏิบัติการตำบลในทุกตำบลที่มีครัวเรือนยากจน เพื่อไปเยี่ยมเยียน ศึกษาข้อมูลครัวเรือนเป้าหมายโดยตรง มีการจำแนกกลุ่มเป้าหมายตามศักยภาพ โดยแยกเป็นครัวเรือนที่มีศักยภาพ สามารถพัฒนาตนเองได้ และครัวเรือนที่ต้องสงเคราะห์ จากนั้นได้ร่วมกับครัวเรือนเป้าหมายทุกครัวเรือน จัดทำสมุดบันทึกการแก้ไขปัญหาความยากจนรายครัวเรือน Family Folder เพื่อสร้างความตระหนัก และยอมรับสาเหตุของปัญหาความยากจนของกลุ่มเป้าหมาย กระบวนงานที่ 2 การจัดทำเข็มทิศชีวิต มีการสร้างความเข้าใจร่วมกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชน ที่ร่วมทีมปฏิบัติการ ร่วมกันวิเคราะห์ต้นทุน ศักยภาพของครัวเรือนเป้าหมาย ศึกษาอาชีพ ทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ และสอดคล้องกับครัวเรือน ร่วมกับครัวเรือนยากจน จัดทำเข็มทิศชีวิต และสร้างความเคารพในข้อผูกพัน ต่อเข็มทิศชีวิตที่จะเกิดขึ้น สำหรับการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ ทีมปฏิบัติการแก้จนตำบล ประกอบด้วย พัฒนากร ปลัดอบต.หน่วยงานราชการในระดับตำบล และผู้นำชุมชน เป็นหน่วยขับเคลื่อนภายใต้แนวคิด ปฏิบัติการ 4 ท คือ ทที่ 1 ร่วมกันพิจารณาทัศนคติต่อชีวิต ต่อการงาน ทที่ 2 ร่วมกันศึกษาทักษะฝีมือแรงงาน ทที่ 3 ร่วมกันประเมินทรัพยากร ที่ดิน ปัจจัยการผลิต และทที่ 4 ร่วมกันวิเคราะห์ตัดสินใจ สรุปหาทางออก แนวทางการแก้จน กระบวนงานที่ 3 การบริหารจัดการชีวิต โดยครัวเรือนยากจนบริหารจัดการชีวิตตามเข็มทิศชีวิตของตน ในส่วนแรก ครัวเรือนบริหารจัดการชีวิตของครัวเรือนตนเอง โดยการลดละเลิกอบายมุข มีการประหยัดรู้จักใช้เงินอย่างมีเหตุผล มีการลดการบริโภคที่เกินความจำเป็น การจัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อเตือนใจตนเองในการใช้เงิน การสร้างอาชีพเสริมให้กับตนเองและครอบครัว ส่วนที่ 2 มีการสนับสนุนจากชุมชน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลครัวเรือนยากจนในด้านเศรษฐกิจ การช่วยเหลือในเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ด้วยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.
การระดมความช่วยเหลือ การระดมทุน และให้การสงเคราะห์ด้านสวัสดิการชุมชน ส่วนที่ 3 คือการบูรณาการส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันกำหนดแผน เพื่อร่วมมือกันแก้ไขปัญหา โดยยึดครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ยึดเข็มทิศชีวิตหรือแผนที่ชีวิตเป็นแนวทางการดำเนินงาน และกระบวนการที่ 4 การดูแลชีวิต ชุดปฏิบัติการตำบล ติดตามดูแลความก้าวหน้า การพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนยากจน และร่วมกันปรับปรุงแผนที่ชีวิตหรือแผนพัฒนาครัวเรือน ให้มีความเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริง รวมถึงให้กำลังใจแก่ครัวเรือนยากจน ในพื้นที่ 478 หมู่บ้าน มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชน รับผิดชอบเป็นรายครัวเรือน รวมทั้งผลักดันให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแล ประคับประคองชีวิตและสนับสนุนให้ครัวเรือนเป้าหมาย สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดคลินิกแก้จน เพื่อให้คำปรึกษาอาชีพทางเลือก หรือฝึกทักษะด้านอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย หรือสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การประกอบอาชีพ แก่ครัวเรือนยากจน ในพื้นที่ 18 อำเภอ 82 ตำบล 478 หมู่บ้าน โดยมีการดำเนินการทั้งในระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ซึ่งแต่ละพื้นที่จะดำเนินการให้สอดคล้องตามความเหมาะสม ตามศักยภาพ และความต้องการของครัวเรือนยากจนเป้าหมายในพื้นที่ ด้วยผลจากการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้อมูล ตั้งแต่จัดเก็บข้อมูลเสร็จสิ้นเมื่อปี 2555 และจากผลการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างจริงจัง ในเดือนกรกฎาคม 2556 จังหวัดเชียงราย สามารถยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจน ให้ผ่านตามเกณฑ์จปฐ.ได้แล้วจำนวน 1,390 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละที่ลดลงคือ 67.38 ซึ่งขณะนี้สามารถยกระดับรายได้มากกว่าเป้าหมายถึงร้อยละ 17.38 แม้จะสามารถยกระดับรายได้ของครัวเรือนยากจนได้จำนวนมากกว่าเป้าหมายที่กำหนดแล้วก็ตาม นับจากนี้ไป เราจะยังคงใช้กระบวนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ เป็นแนวทางในการทำงาน และสร้างความร่วมมือเพื่อบูรณาการการทำงานกับภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่ เพื่อร่วมกันมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดเชียงรายให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบคุณครับ